วันแห้งๆแบบนี้หน้าก็โทรมเป็นธรรมดาจริงไหมตื่นมาคือหน้าโทรมของจริงแต่มีสบู่ตัวนี้ช่วยจ้ะสบู่นิสิตเกลือชมพูซองนี้เลยในซองเนี่ยจะมีสบู่สีชมพูก้อนนี้เลยค่ะและตะข่ายตีฟองลดการสัมผัสผิวโดยตรงด้วยนะจ๊ะฟุกใช้กับใบหน้าทุกวันเลยบอกเลยว่าพอใช้ไปเนี่ยโฟมฟองนุ่มมากเบาสบู่นิสิตคือนางอ่อนโยนต่อผิวมากจ้ะช่วยขจัดเซลล์ผิวเสียเดิมออกแล้วก็คือแห้งมาคิดว่าล้างหน้าออกไม่หมดเนาะพอล้างด้วยสบู่นิสิตคือสะอาดหมดจดของแท้จ้ะหน้าชุ่มชื้นมากและยังลดจุดด่างดำจากสิวอีกด้วยไม่ทำให้หน้าแห้งตึงจนเกินไปด้วยนะจ๊ะล้างเสร็จคือหน้ากระจ่างใสขึ้นของจริงเลยค่ะดูสิฉันซื้อไว้ติดบ้านไว้สองก้อนแล้วแล้วจะซื้ออีกต่อไปค่ะถ้ามันหมดถ้าอยากได้แค่คลิกตะกร้าฟุกเลยหรือมีที่ร้าน Cj ทุกสาขานะจ๊ะไปซื้อกันเลยสบู่นิสิตซองชมพูนี้เลยนะจ๊ะ